สวัสดีค่ะ JK โนพาทุกท่านมารับชมกับที่ดินราคาเบาๆนะคะ แปลงนี้เลยค่ะเป็นที่ดิน ถมแล้วล้อมรั้วแล้วนะคะ ตอนนี้เป็นสวนมะม่วงอยู่นะคะ อยู่ที่ตำบลพลับพลาไชยอำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ ความเจริญกำลังย่างก้าวเข้ามานะคะ ตอนนี้พัฒนาไปค่อนข้างเยอะแล้วนะคะทุกท่าน อยู่ท่ามกลางธรรมชาติเดินทางสะดวกสบายอยู่ใกล้กับสถานที่ท่องเที่ยวมากมายเลยนะคะ ด้านหน้าติดคลองนะคะ ติดคลองน้ำค่ะ เป็นที่ดินเปล่า 241 ตารางวาถมแล้วล้อมรั้วแล้วนะคะ พร้อมอยู่ สามารถมาทำสิ่งปลูกสร้างนะคะ ปลูกบ้านสไตล์บ้านสวนได้สบายๆนะคะ ด้านหน้าติดคลองน้ำ ตอนนี้นะคะบนพื้นที่ก็จะมีต้นมะม่วงนะคะ ประมาณ 10 ต้นด้วยกันค่ะ เจ้าของต้องการขายในราคาเพียง 400,000 บาทเท่านั้นนะคะ ที่ดินเปล่า 2 งาน 41 ตารางวานะคะ ห่างจากตัวเมืองสุพรรณบุรีประมาณ 25 กิโลเมตรค่ะ เดินทางสะดวกสบายนะคะ มีเพื่อนบ้าน มีไฟฟ้าค่ะ ห่างจากถนนลาดยางเพียง 300 เมตรเท่านั้นนะคะ ที่ดินแปลงนี้ อยู่อย่างสงบเลยค่ะทุกท่าน วิวสวยบรรยากาศดีนะคะ อยู่ท่ามกลางธรรมชาติเลยทีเดียว สนใจที่ดินเปล่าแปลงนี้นะคะ 400,000 บาท ติดต่อเข้าชมแปลงจริงได้ค่ะ เบอร์โทรผู้ขายใส่ไว้ใต้คลิปเรียบร้อยนะคะ สนใจโทรเข้าไปคุยรายละเอียดและนัดชมแปลงจริงก่อนค่ะ เพื่อประกอบการตัดสินใจ ที่ดินโฉนดนะคะ สำหรับวันนี้เจคโนใส่รายละเอียดพร้อมกับเบอร์ติดต่อผู้ขายไว้ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ